เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Chevrolet Optra นะครับ สวยๆใสๆเดิมๆเลย สภาพดีพร้อมใช้งาน รถใช้งานได้ปกติเลยครับ ไม่มีปัญหาพร้อมใช้ได้เลย กับราคาถูกๆเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าเกินราคาครับ รูปลักษณ์สวยงาม ปีไม่เก่าครับ ปี สองพันหก สองหมื่นเก้าพัน ครับ สุดคุ้ม มีตำหนิบ้างครับกันชนหลังครับ มีบุบตามนี้เลย ถ้าไม่ซีเรียสก็ขี่ใช้งานคุ้มๆนะครับ กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดหก เครื่องดีแอร์เย็น เพลงมีฟัง เล่มทะเบียนพร้อมโอน พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ